บ่มี โอ้ย นอความมอง ปานไฟไหม้ดอกจีเผา ละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าองค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสส่องสรญาณ ละว่าไผทำบุญเด้อ เนาะทำทาน จั่งซุ่มเย็น โอ้ย เนาะหายฮ้อน ละคุณแม่เอ๋ย เปิ้นว่าซุมชาวนิกรเจ้าบริษัทเด้อเนาะทั้งสี่ ละมีพระภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา เปิ้นบอกไว้ ให้ใจตั้งตั้งต่อบุญ ละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าสิ่งบ่ดีสิเกิดบุญให้เฮาห่างเด้อในนี้ ละบ่อนอยู่ดีนอกินดี จั่งสุมี โอ้ย บ่ไล่เว้น ละคุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าเกิดมาเป็นคนแล้ว มันแสนดีนอแม่ใหญ่ ละย้อนว่าบุญเฮา โอ้เด้อ ได้สร้างไว้ ได้เที่ยวใส่ได้ส่งตาม อันนี้แล้วเพิ่นว่าข้าวและน้ำเครื่องอยู่เด้อแนวกิน ละได้มีศีลนอกินทาน อยู่สำบาย โอ้ย ก็พอแล้ว ละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าแล้วสิไปเด้อทางหน้า ละคือศีลทานภาวนาเด้อ เพิ่นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ ละมันบ่มีขาย แม่นผู้ใดอยากสู่ได้ ให้ทำสร้างดอกก็เอา ละพี่น้องเอ๋ย ก็คือเด้อ พวกหมู่เจ้าได้มาร่วมเด้อทำทาน ละมาในงานกะหวังบุญได้ต่อทุน โอ้ย ไปเมืองฟ้า ละคุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าปูปลาเด้อนาน้ำ มีกะตามคันบ่จ่าย แม่นตายไปเด้อ ผู้ใดจั่งสิได้ อย่าแพงไว้ว่าคักหลาย ละคันแม่นเฮาหามาได้ใช้ไปแน่เด้อทานนำ ละผลของกรรมเด้อสินำสู่ ว่าส่วนดี โอ้ย ไปทางหน้า ละคุณแม่เอ๋ย คันเจ้ามาฮอดวัดดีพัฒนารามแล้ว อย่าเมินไปนอทางใหม่ ละความตั้งใจเด้อที่ออกจากบ้าน กะหวังสร้างมาแต่ง ละคุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผนอปันแบ่ง ละน้ำอยู่แอ่งเด้อนอ เจ้ากินสิอิ่มท้อง อย่าคองถ้าผู้อื่นได้ ละเพราะฉะนั้นให้ขยับมาเด้อใกล้ๆ ไมโครโฟนประกาศสอน แม้มีใจดอกเชื่อมั่น แม่นทานหน่อยให้คอยเล่น ละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าบุญบ่เติบเด้อมื้อนี้ คันมื้อไปขึ้นสวรรค์นอดอกคงนอง ไปเนาแม่นวิมานสรายานเด้อ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ย ละ เพิ่นว่ามื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบ่งเด้อลมดี ละบุญเฮามีจึงมาพบละส่วนบุญ โอ้เวดอกคุณล้น เสียงแคนข่อยหายก่อน โอ้ นังประกาศกอง ฉลองทางผู้อ่านพร ละมีพวกพี่น้องมาฝากทรัพย์ลงไว้ในบัญชี ลงทะเบียนการทำดีได้ผ่านทาง โอเวสวรรค์ฟ้า และคุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าอนิจจตา พระเพิ่นเว้า ฟังเอามันบ่เที่ยง ละมื้อนี้เด้อนอเว้าปากเกี้ยง คันวันหน้าสิอยู่ไส
ครับ ไม่มีถุงยาง
อยากเสียงแคนหายกับฝ่าล่ำนี่แม่ ละเพิ่นว่าเด้อ ยังได้หายใจอยู่ ก็คือยังกันบ่มั่นแก่น มีเงินล้าน มีเงินแสน เป็นเศรษฐีอย่าฟ้าวเอา กระเป๋าบีบัดเหี่ยวลง ละพี่น้องเอ๋ย รีบมาปลงใจสร้างอันหนทางเด้อนอสิเปิดซอง ถึงสวรรค์นอดอกโค้งนอ ที่มาถอนมาซอยบุญ ละคุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าโลกเฮากา ทำบุญตักบาตรและหยาดน้ำ บุญสิค้ำดอกซอยสู่ ละพี่น้องเอ๋ย ทรัพย์สมบัติสิบอกให้ฮู้ บ่มีแก่นบ่มีสาร ละไผสิมาเด้อทำทาน ให้ย่างมา โอ้เวรอทางที่ ละฟังโฆษกเสียงดี สิได้อวยพรให้ ทานเท่าใดกะบ่ว่า บ่ว่าสิเป็นทางเดินตา คนละบาทละเบี้ย รับพรแล้วจัง ละผู้มาทำบุญเด้อนอทำทาน อย่าฟ้าวเมือ โอ้ยนอส่งฟ้าว ละเมื่อนี้เหลียวเห็นแล้ว มีทั้งผู้สาวและผู้เฒ่า มาเอาบุญอย่างเต็มอิ่ม พี่น้องเอ๋ย ปรารถนาเด้อแล้วกะยิ้ม ยกมือขึ้นดอกใส่หัว อนุโมทนาบุญได้เลยเด้อ ความทุกข์ความจน ให้ได้เกิดมาเป็นคน ได้หุ่นสวย โอ้ย ว่ารวยล้ำ ละจังว่าสาธุเด้อ ขอให้อานิสงส์บุญที่เฮาได้สร้าง ให้ได้เป็นหนทางเด้อนอได้ชี้ส่ง ไปขึ้นสวรรค์เด้อดอกคงนง ไปเอาห้องแม่นวิมานลาเด้อยายเด้อ โอ้ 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 โอ้ยหนอ เสียงไว้ ซื้อไว้ก็ดีแม่เนาะ ปีหน้าสิได้พ้อกัน เพิ่นว่าเดินยังได้หายใจอยู่ก็คือยัง อีแม่เอ้ย มื้อใดพังเพทลาย ส่วนตายบ่มีฮู้ เพิ่นว่าฮู้แต่มื้อเกิด อีแม่ มื้อตายบ่ฮู้ ปีหน้าจักสิได้พ้อกันบ่ ผู้ข้าสิอายุยืนยาวฮอดนั้นบ่ <laughs> ลาคุณแม่เอ๋ย คันเจ้าทำบุญแล้ว เจ้าอย่าทุกข์ยากหมอง อย่าได้โศกเด้อนอโศกา ด้วยผลผลาเด้อนอผลทาน ได้ซอยปอง โอ้ย ได้ของคำ ลาคุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าดำกะให้ดำเด้อดินบ่ งอกะให้งอเด้อนอคันดามเกี่ยว พี่น้องเอ๋ย ส่วนว่าโตเด้อเจ้านั้นให้งามดังพระจันทร์เพ็ญ อย่าได้เป็นเด้อนอผอมโซ ตันจ่อยผอม โอ้ย เด้อตรอมแห้ง ลาคุณแม่เอ๋ย ทำบุญแล้วแฮงอย่าเสียเด้อเพลียร่าง ตาอย่าฟางเด้อร่างอย่าจ่อย น้อยกะให้น้อยโลคามเด้อ เด้อแม่เด้อ หนากะให้หนาเด้อ ดอกห่อแบงให้เต็มแน่นยัดกระเป๋า ลาคุณแม่เอ๋ย คันมีเด้อลูกเต้าให้เว้าง่ายเด้อสอนฟัง ให้สมหวังมโนเด้อคันสู่อัน โอ้ย นอคันเตือน ละเสียงคนลือเด้อคนยองให้ดังหองคือฟ้าแลง คุณแม่เอ๋ย ถึงยามเช้า ถึงยามแลง ให้มีคนเด้อดอกรับใส่ โอ้ย ต่างให้ แม่นซอยมือเด้อยายเด้อ โอ้ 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 โอ้ย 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 ลา